สวัสดีครับ ผมอ้ำพงศักดิ์จากบริษัท TEMTON นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักกับกระเช้าติดรถปิกอัพ CTE รุ่น ZED สิบห้าจุดสอง กันนะครับ กระเช้าแบรนด์ CTE นะครับถูกนำเข้าจากประเทศอิตาลีนะครับ โดยได้รับการออกแบบและผลิตภายใต้มาตรฐาน อี เอ็น สองแปดศูนย์ ปี สองพันสิบสาม ครับ อีกทั้งยังได้รับหนังสือรับรองนะครับจาก ซี อี Certificate และ European Homologation Certificate อีกด้วยนะครับ CTE นะครับเป็นผู้ผลิตกระเช้าโดยสารบุคคลนะครับที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่า สี่สิบ ปี คุณสมบัติและรายละเอียดจะเป็นอย่างไร วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ กระเช้าติดรถปิกอัพ CTE รุ่น ZED สิบห้าจุดสอง นะครับ สามารถติดตั้งบนรถปิกอัพได้นะครับ สงสัยกันไหมครับว่าทำไมถึงเรียกว่า ZED สิบห้าจุดสอง นะครับ เพราะว่าสามารถปฏิบัติงานในแนวดิ่งได้สูง สิบห้า เมตร และปฏิบัติงานในแนวระนาบได้ หกจุดสาม เมตร ตัวกระเช้าเองนะครับใช้พื้นที่ในการปฏิบัติงานน้อยมากๆนะครับ และตัวกระเช้าเองนะครับสามารถทนแรงดันไฟฟ้าได้สูงถึง ห้าพัน โวลต์ และรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง สองร้อยสามสิบ กิโลกรัม อีกทั้งภายในกระเช้านะครับเรามีคล้องห่วง สอง จุดนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ปฏิบัติงานเมื่อต้องปฏิบัติงานบนที่สูงให้อีกด้วยครับ
Okay.
กระเช้า CTE รุ่น ZED สิบห้าจุดสอง นะครับสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยมีขนาดของตัวใบกระเช้าเนี่ยกว้าง เจ็ดร้อย มิลลิเมตร ยาว หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตรครับ ตัวกระเช้านะครับสามารถบรรจุคนได้จำนวน สอง คนด้วยกันนะครับ และมีพื้นที่เหลือพอ สามารถที่จะนำเครื่องมือช่างเนี่ยขึ้นไปปฏิบัติงานบนที่สูงได้อีกด้วยนะครับ ตัวกระเช้าเองนะครับสามารถปรับหมุนซ้ายขวาได้ข้างละ หกสิบห้า องศา และยังสามารถที่จะปรับเอนหน้าเอนหลังได้อีกด้วยนะครับ ภายในตัวใบกระเช้านะครับเรามีเป้าเสียบไฟแบบ เอ ซี ขนาด สองร้อยสามสิบ โวลต์ เป็นแบบ power plug เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานอีกด้วยนะครับ พิเศษนะครับสำหรับ ZED สิบห้าจุดสอง นะครับเรามี load cell นะครับเป็นตัวแจ้งเตือนและตัดการทำงานของตัวกระเช้าเมื่อพบว่าน้ำหนักเกินกว่าที่กำหนดไว้ครับ กระเช้า ZED สิบห้าจุดสอง นะครับแขน สอง ท่อนนะครับสามารถพับเก็บแบบ Articulate ได้ และมีแขนอีกหนึ่งท่อนนะครับที่สามารถยืดออกได้อีกหนึ่งเมตร เรียกว่าแบบ telescopic นะครับ ซึ่งตัวกระเช้านะครับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าแบบอิเล็กทรอนิกส์ไฮดรอลิกนะครับซึ่งมีความแตกต่างจากตัว สิบสี่จุดสอง ที่ควบคุมด้วยระบบวาล์วน้ำมันนะครับทำให้ตัวกระเช้าเนี่ยมีการใช้งานที่ smooth นุ่มนวลเพิ่มมากขึ้นนะครับการใช้งานของกระเช้า ZED สิบห้าจุดสอง นะครับใช้งานง่ายนะครับเพราะมีจุดควบคุมถึง สอง จุดถูกติดตั้งบริเวณด้านข้างตัวรถและบนกระเช้าครับ ชุดต้นกำลังไฮดรอลิกนะครับรับกำลังทางกลจากเครื่องยนต์โดยตรงด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ magnetic clutch นะครับทำให้สามารถส่งกำลังได้สูงสุด ในขณะที่ตัวกระเช้านะครับมีระบบปรับการทำงานในแนวดิ่งแบบอัตโนมัติตลอดเวลานะครับและมีมาตรวัดนับชั่วโมงการใช้งานเพื่อวางแผนในการซ่อมบำรุงให้อีกด้วยครับและที่สำคัญนะครับหากสายไฮดรอลิกแตกหรือเสียหายนะครับเรามีอุปกรณ์ Pilot Check Valve และ Counter Balance Valve เพื่อป้องกันบูมตกอย่างเฉียบพลันให้อีกด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกระเช้าติดรถปิกอัพ CTE รุ่น ZED สิบห้าจุดสอง ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยประสิทธิภาพสูงทนทาน และอายุการใช้งานที่ยาวนานด้วยนะครับ และที่สำคัญปลอดภัยต่อผู้ใช้งานอีกด้วยครับครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจผลิตภัณฑ์ CTE รุ่น ZED สิบห้าจุดสอง ของเรานะครับสามารถติดต่อเราได้ตามข้อมูลที่อยู่ทางด้านล่างนี้เลยเลยนะครับ และก่อนจบคลิปนะครับผมขอให้ทุกท่านนะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ